ครับผมสวัสดีพี่สุภูสุคน มาตามแนวแนวทางของปู่ขุนเนาะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหก มื้อวันพุธหัน จับคู่ของปู่กับบ่เข้าก็มีแต่ หาสอง ส่วนเลขวิ่งของปู่หันก็เข้าหก เก้ากับหก เก้ากับหกก็เข้าหกเพราะว่าเลขล่างออกสองหกนะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งรูดเข้าหก กับคู่ว่าเข่าของปู่ขุน เลขวิ่งรูดเข่า เอาเขาก็มาตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กุมภา หกหก ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิน เลข เลขติดเลขวินบนล่าง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขติดเลขวินบนล่าง ศูนย์สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเจ็ดตัว ปูก็จับคู่ให้จับคู่บนล่างได้พี่น้อง อืม อะไร จับคู่บนล่าง อืมหมึก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้า ห้าหก ห้าศูนย์ห้าสองห้าหกได้พี่น้อง เลขห้าหมึกซึมแห้ง เจ็ด ห้า เก้าห้า เก้าหก หกสอง แปดห้า ก็มีอยู่ แปดคู่ เลขสามตัว เก้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก ส่วนเลขสามตัว เลขสี่ตัว เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ผิดพี่น้องผิด ขอโทษขออภัย เจ็ด แปด ห้า หก ส่วนเลขสี่คู่สี่หางได้พี่น้อง เลขสี่คู่สี่หาง วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง ห้า หก วิ่งลูดบนล่างห้ากับหก ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้น ปูกับวงกลมให้อยู่ที่ห้าศูนย์หมึกมันซึมนะพี่น้อง ห้าศูนย์นะ ห้าห้าศูนย์ห้าสอง ปูเน้นปูวงกลมให้ เอ้ย ห้าศูนย์ห้าสองห้าหก ส่วนเลขสามตัวปูก็เน้นให้ แปดห้าหก นี่ตัวกันตัวร่อง เลขสี่ตัว ธรรมกจัดตะขัดกระพาน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุน จะมีหาศูนย์หาสองหาหก เจ็ดห้า เก้าห้าเก้าหก หกสองแปดห้า ส่วนตัวเน้นก็หาศูนย์หาสอง หาหก ส่วนเลขสามตัวก็เน้น แปดห้าหก อันนี้เก้าได้พี่น้องเก้าห้าศูนย์ เลขสี่ตัวก็ เจ็ด เก้าห้าศูนย์ เจ็ด แปด ห้าหก วิ่งลูดบนล่างห้ากับหกของปู่ขุนได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้ครับผม ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานได้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเฮาพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม